คนพวกนี้ไม่ไม่รู้ไม่รู้สี่รู้แปดอย่างนี้นะเนี่ย เงินแผ่นดินนี่นะครับนะ ที่จะเอามาใช้จ่ายได้ครับ มันต้องเป็นเงินที่อยู่ในคลังครับ อยู่ในคลังหลวงครับ ส่วนในเงินกองทุนระหว่างประเทศนี่ครับมันอยู่ในการรับผิดชอบของธนาคารแห่งประเทศไทย ธนาคารแห่งประเทศไทยเนี่ย มีหน้าที่ในการบริหาร ก็เหมือนธนาคารนั่นแหละครับ นะบริหารกระแสเงินสด เป็นเงินสำรองระหว่างประเทศเงินตราระหว่างประเทศเพื่ออะไรครับเหมือนว่าคนไทยเนี่ย สั่งสินค้าจากประเทศจีนเนี่ยจะต้องชำระค่าสินค้าเนี่ย ก็จะต้องเอาเงินบาทไปแลกเงินต่างประเทศมา แล้วก็ชำระเข้าไป เห็นไหมครับเออเราก็จะได้ ดังนั้นคนต่างประเทศก็เหมือนกันครับ เวลาที่ เขาซื้อสินค้าจากประเทศไทยเหมือนกัน เขาก็ใช้เงินดอลลาร์ มันแลกเงินบาทแล้วก็ชำระให้เรา ดังนั้นธนาคารในประเทศไทยมีหน้าที่เก็บรักษาเงินทุนสำรองเงินตราระหว่างประเทศเนี่ยแล้วแต่สกุลไหนที่ใช้เยอะใช้น้อยก็แล้วแต่ มันไม่ได้งบประมาณที่จะมาจับจ่ายใช้สอยมันมีเตรียมไว้สำหรับกรณีที่ ประเทศไทย ต้องการการกู้ยืม ใช่ไหมครับแล้วกู้ยืมเงินตรามา มันก็กู้ต่างประเทศเนี่ย มันก็จะได้เป็นเงินสกุลต่างประเทศมาแต่มันใช้จ่ายในประเทศไทยไม่ได้ ไอ้บริษัทที่กู้มาก็ต้องมาแปลงเป็นเงินบาท ธนาคารแห่งประเทศไทยก็ต้องเก็บเงินต่างประเทศไว้ แล้วก็จ่ายเงินบาทออกมา เออใช่ไหมครับฉะนั้นเงินเข้าเงินออกมันก็ต้องสมดุลกันทีนี้ไอ้ที่การที่มีเงิน เหลือเยอะเนี่ย มันไม่ใช่ว่าเก่ง มันแสดงว่าการบริหารงานประเทศมันผิดพลาด คือไม่มีการทำธุรกรรม เออมันไม่มีการใช้เงินต่างประเทศเลยแสดงว่าไม่เกิดอะไรครับไม่เกิดการทำ transaction แล้วไอ้เงินอยู่มาเก็บไว้เฉยโดยไม่เกิดต้นทุนเนี่ยไม่เกิดผลงอกเงยเนี่ย มันไม่ใช่ว่าเก่งนะเว้ยเขาเรียกว่าเฮงซวย ใช่ไหมแล้วนี่โอ้โหสมัยก่อนมันมีทุนสำรองเงินตราระหว่างประเทศเหลือเยอะก็แสดงว่าประเทศนี้ไม่ได้มีการทำค้าขายไม่ได้ใช้เงินตราต่างประเทศเลยไง อันนี้คือความน่ากลัวนะแสดงว่าเศรษฐกิจมันเฮงซวยไงแต่นั้นยุคลุงตู่เป็นยุคที่อะไรครับเศรษฐกิจเฮงซวยใช่ไหมตั้งแต่ยึดอำนาจมาใช่ไหม แล้วมาเจอโควิดอีก แล้วประเทศแม่งกำลังแย่แล้วเงินทุนสำรองเงินตราต่างประเทศเหลือเยอะ ก็นี่ไงเราไอ้เหี้ยฉะนั้นถ้ารู้ไม่จริงอย่ามาพล่ามนะมันคนละส่วนกัน เงินที่รัฐบาลจะมาใช้จ่ายได้นะต้องมาจากคลังหลวง คลังหลวงจะมีรายได้ไหนก็เก็บภาษีค่าธรรมเนียม อะไรต่างๆมูลค่าเพิ่มเนี่ยมันเป็นอะไรหรือ คลังเอาเงินไม่พอก็ต้องกู้ครับ อาจจะกู้ที่ไหนกู้ธนาคารในประเทศไทยแหละ ใช่ไหม เพราะธนาคารประเทศไทยเนี่ยมีหน้าที่บริหารเงิน เพื่ออะไรเพื่อจะดูแลระบบการเงินของประเทศบางครั้งอาจจะมีเงินเยอะมาก รัฐบาลก็ต้องมากู้ธนาคารประเทศไทยมีเงินเก็บอยู่ส่วนนึงก็ปล่อยให้รัฐบาลกู้เพื่ออะไรเพื่อจะเอาดอกเบี้ยครับเพื่อให้เงินมันงอกต่อไหมครับ ธนาคารประเทศไทยเคยชิบหายไปรอบนึงจำได้ไหมครับตอนที่ต่อสู้กับการโจมตีค่าเงินบาท เห็นไหมจนประเทศเราแม่งหมดตูด ดังนั้นเงินทุนสำรองเงินตราต่างประเทศเนี่ยมันไม่ใช่เอามาใช้สุ่มสี่สุ่มห้าถ้าใช้ไม่ดีบริหารไม่ดีนี่ เวลาเราจะซื้อสินค้าต่างประเทศเราต้องเอาเงินบาทไปแลกแล้วเราไม่มีเงินต่างประเทศอยู่เลยเนี่ย แล้วดันค่าเงินดอลลาร์มันสูงเนี่ยเราต้องใช้เงินมหาศาลมากเราเคยใช้เงินถึงห้าสิบเจ็ดบาท แลกได้หนึ่งดอลลาร์ตอนนั้นประเทศเราถึงชิบหายไปป่วงหมดเลยครับ อันนั้นรู้ไม่จริงอย่าพูดนะอายเขา เออ ดังนั้นจะยุคลุงตู่เนี่ยเงินเหลือเยอะเพราะอะไรครับเศรษฐกิจมันแย่ไงมันไม่มีการทำไม่เกินเงินมันก็เลยไม่หมุนเวียนมันก็เลยนอนอยู่เฉยๆนิ่งๆ เออฉะนั้นวันนี้ไอ้เงินที่จะใช้ได้คือเงินในคลัง บางที รัฐบาลอาจจะต้องพิมพ์ธนบัตรขึ้นมาเพิ่ม บางทีธนาคารประเทศไทยไม่มีเงินก็ต้องสั่งให้พิมพ์รัฐบาลก็มากู้ไปใช้ แล้วก็จ่ายดอกเบี้ย แล้ววันหนึ่งครับถ้ารัฐบาลใช้เงินมาแล้วเนี่ยไอ้ที่เงินที่ ธนาคารประเทศไทยพิมพ์ขึ้นมาเนี่ย ก็ต้องเอาธนบัตรที่พิมพ์ขึ้นมาส่วนเกินไปทำลายทิ้งด้วยนะ ไม่งั้นพิมพ์อย่างเดียวแล้วไม่ทำลายเลยเนี่ยเงินมันจะงอกมาโดยไม่มีที่มาที่ไป เงินมันจะเยอะกว่าความเป็นจริงในระบบมันทำให้ค่าเงินอ่อนเกิน ทำให้ต่างชาติไม่มีความเชื่อมั่น ดังนั้นการควบคุมเงินในประเทศเนี่ยธนาคารก็ต้องดูครับวันนี้ที่รัฐบาลทะเลาะกับธนาคารประเทศไทยเพราะอะไรครับ เพราะธนาคารเขาก็ห่วงกลัวสถาบันการเงินเขาจะล่มระบบการเงินเขาจะล่มไอ้รัฐบาลก็กูจะใช้แต่เงินกูจะกระตุ้นแต่เศรษฐกิจ ก็เลยทะเลาะกันเนี่ยเลยเห็นว่าทำไม ไอ้รัฐบาลอยากปลดผู้ว่าแบงค์ชาติ เออเห็นไหมวันนี้หลายๆอย่างเนี่ยคนไทยไม่ได้รู้ชะตาชีวิตตัวเองนะ วันนี้ผมเรียกว่าผมเนี่ยเป็นเจ้าของกิจการ ผมผมไม่ได้มีสิทธิ์ทำประกันสังคมเลย เพราะผมมีหน้าที่แต่คือจ่ายเงินสมทบให้ นะ แล้วบางทีนะรัฐบาลเนี่ยครับ คิดอะไรไม่ออกงดเก็บเบี้ยประกันสังคมนี่เพื่ออะไรเพื่อหาเสียง จำได้ไหมครับพวกคนรายงานว่ารัฐบาลมีมาตรการมาคือ เพื่อบรรเทา ก็คืองดเก็บเบี้ยประกันสังคมแต่มึงรู้ไหมเนี่ย ว่ามึงจะทำให้กองทุนเขาเนี่ยมีปัญหา เออ มันก็หากันแต่เสียงแต่มันไม่สนเลยว่า ไอ้ที่มึงประกาศกันตูมตามตูมตามเนี่ย มันจะทำให้ประเทศนี้ชิบหาย ผมจำได้ตอนนั้นผมบริหารบริษัทต่างประเทศอยู่หนึ่งบริษัท บริษัทเราไปโรงงานครับ ไอ้รัฐบาลชิบหายวันนี้ไม่รู้จะทำอะไรวะครับ พอมีวันหยุดวันพฤหัสเมื่อไหร่นะมันจะแถมวันศุกร์ให้ เพื่ออะไรให้เป็นวันหยุดยาวครับ หรือถ้าเกิดหยุดวันพุธบางทีแม่งแถมพฤหัสศุกร์ให้ด้วยนะเพื่อให้คนหยุดยาวๆจะได้ไปเที่ยวกันครับ เออหรือถ้าเกิดมันหยุดวันอังคารมันแถมวันจันทร์ หรือว่าช่วงปีใหม่ตรุษจีนเนี่ยมันขยายเวลาให้เพื่อหยุดกันเยอะๆโอเคมันดีสำหรับการท่องเที่ยว การท่องเที่ยวในส่วนใหญ่จะเป็นเขาเรียกเป็นอุตสาหกรรม ภาคบริการครับ แต่คุณรู้ไหมนโยบายส่งเสริมการท่องเที่ยวถ้ามึงทำมากๆเนี่ย ภาคการผลิตหรือภาคอุตสาหกรรมมันชิบหายครับ เออใช่ไหมเพราะโรงงานเนี่ยครับ เขาจะ ผลิตสินค้าเนี่ย เขาไม่สามารถหยุดได้ตามอำเภอใจนะครับ คุณบอกก็ดีใช่ไหมใช่มันดีสำหรับคนอยู่ในภาคบริการ แต่ภาคอุตสาหกรรมนี่นะชิบหาย วันหยุดเยอะๆเนี่ยไอ้พวกสถานที่ท่องเที่ยวผับบาร์เนี่ยมันขายดี แต่โรงงานอุตสาหกรรมนี่นะ ถ้ามันหยุดเยอะๆนี่ชิบหายรู้ไหมทำไมถึงชิบหาย รู้หรือเปล่าครับทำไมถึงชิบหาย คุณดูโรงงานอุตสาหกรรมบางแห่งนะครับ ทำไมเขาจะต้อง ทำงานสามกะ เห็นไหมครับทำไมไม่ทำแปดโมงเช้าเลิกห้าโมงเย็น เออ ในอุตสาหกรรมบางประเภทเนี่ยครับเขาหยุดเครื่องจักรไม่ได้ครับ เพราะว่าการสตาร์ทเครื่องจักรแต่ละครั้งเนี่ยมันใช้ไฟฟ้ามหาศาลมาก ดังนั้นหลังจากติดเครื่องจักรได้แล้วเนี่ยต้องเดินเครื่องตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงจนกว่าจะผลิตเสร็จแล้วก็ปิดเครื่องทีเดียวไปเลย แล้วก็อีกอย่างครับถ้าเกิดคุณไปปิดเครื่องกลางทางเนี่ยมันจะเกิดของเสียตกค้างในระบบก็จะต้องล้างระบบทิ้งทั้งใหม่หมดอีกเกิดความเสียหายอีก สมมติว่าคุณอุตสาหกรรมผลิตเครื่องดื่มน้ำผลไม้เนี่ย คุณจะมาแปดโมงเช้ามานั่งติดเครื่องต้มน้ำร้อน คุณผลิตกันทีเป็นแสนแสนล้านล้านลิตรเนี่ยคุณลองคิดดูการใช้ไฟอ่ะ เพื่อจะทำให้หม้อต้มน้ำร้อนล้านลิตรเนี่ยมันร้อนตลอดเวลาเนี่ยคุณต้องใช้ไฟขนาดไหน บางทีโรงงานเนี่ยจะเปิดเครื่องเดินเนี่ยคุณเราก็ต้องต้มน้ำตั้งแต่เมื่อวาน จนกระทั่งเช้าวันนี้จะเริ่มผลิตคนงานเริ่มเข้ากะเนี่ย น้ำก็ร้อนพอดีแล้วก็ทำผลิตไปเรื่อย พอผลิตปุ๊บห้าโมงเย็นจะหยุดไม่ได้นะครับหยุดในเครื่องแม่งเย็นต้องมานั่งติดเครื่องกันใหม่อีกสองวันกว่าจะเครื่องจะน้ำจะร้อนนะ และไอ้ของที่มันมันก็ร้อนอยู่พอปล่อยแม่งเย็นมันอาจจะบูดมันจะเน่าแล้วค้างอยู่ในตามท่อ ถ้าเกิดคุณไปปิดเครื่องปุ๊บก็ต้องล้างระบบทิ้งหมดเลยนะครับ นี่คือเหตุผลทำไมโรงงานถึงมีสามกะ ก็คือผลิต กะหนึ่งจบกะบ่ายเข้ากะดึกสว่างแล้วก็วนสามกะเพื่ออะไรครับโรงงานอุตสาหกรรมพวกนี้จะเดินเครื่องจักรตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงหยุดไม่ได้ครับหยุดที่ชิบหาย อ่ะฉะนั้น ไอ้คนที่ทำงานกะเนี่ยผัดกันคนละสิบห้าวันนะสลับกะหมุนไปเรื่อยๆใช่ไหมบางคนจะอยู่เดี๋ยวเดือนนี้อยู่กะเช้าอีกเดือนนึงอยู่กะบ่ายเดือนอยู่กะดึกใช่ไหมครับ อันนี้คือ ระบบของโรงงานเขา อันนี้ ไอ้รัฐบาลเนี่ย แม่งมันมาจากนักการเมืองซึ่งบางคนที่โง่เหมือนควายนะคุณรู้ไหมครับมันไม่เคยมีความมันก็จะหารายได้จากการท่องเที่ยวเยอะแต่มึงไม่รู้ว่าในอดีตนะครับ รายได้ของประเทศนี้นะมันมาจากการส่งออกมันมาจากภาคอุตสาหกรรม แล้วพอมึงไปปิดโรงงานบ่อยๆบ่อยๆครับเพื่อให้คนเที่ยว ไอ้เงินที่ได้เยอะๆในรายได้ จี ดี พี ประเทศมันมาจากภาคการผลิตภาคอุตสาหกรรม เออ เอาทีนี้ไอ้โรงงานเนี่ยสมมติว่าเขาเปิดมา เผอิญนะมีวันหยุดวันพฤหัส วันพฤหัสนี้เป็นวันหยุดก็จริงนะ เสาร์อาทิตย์เป็นวันหยุดก็จริงนะครับ โรงงานเหล่านี้จะต้องจ่ายค่าแรงสองเท่า เห็นไหมครับ เพราะอะไรครับเพราะมันเป็นวันหยุดแต่เขาหยุดไม่ได้ครับ แล้วอยู่ดีๆรัฐบาลถึงแถมวันหยุดอีก ไอ้วันนี้นะปกติกูก็จ่ายอยู่เท่าเดียว รัฐบาลประกาศให้เป็นวันหยุดไอ้โรงงานก็ต้องจ่ายค่าแรงสองเท่าครับ นี่ เห็นไหมครับ ไอ้โรงงานบอกโอ้โหเจ้านายผมนะเป็นชาวต่างประเทศบอกโอ้ my god ทำไมมึงหยุดกันบ่อยเหลือเกิน ไอ้รัฐบาลก็ส่งเสริมท่องเที่ยวอย่างเดียวนะ ข้าราชการก็สบายเลยครับวันหยุดเยอะๆกูก็นอนอยู่บ้านเกาพุงใช่ไหมครับแต่ในภาคอุตสาหกรรมชาวบ้านเนี่ย นี่เหตุผลทำไมโรงงานเนี่ย ถึงไม่ยอมจ้าง รายเดือนจะล่างจ้างรายเดือนส่วนหนึ่งใช่ไหมครับ ก็แล้วก็จ้างรายวันครับเพราะรายวันนี้เลิกจ้างเมื่อไหร่ก็ได้ใช่ไหม แต่ถ้าเป็นรายเดือนนี่ทำงานมาหลายๆปีเนี่ยเลิกจ้างมาเมื่อไหร่ไหมครับ ต้องเสียชดเชยใช่ไหม แต่ผู้ลูกจ้างรายวันวันไหนที่ไม่มาทำงาน อดแดกนะครับแต่ลูกจ้างรายเดือน <coughs> เดือนนี้จะทำกี่วันก็ได้เงินเดือน จะหยุดกี่วันก็ได้เงินเดือนใช่ไหมครับ แต่ลูกจ้างรายวันนี่ ถ้าหยุดเมื่อไหร่ไม่มีเงินครับ จะเป็นไงครับ เพราะมึงทำแบบนี้ขึ้นมาเนี่ย บริษัทก็ไม่อยากจ้างรายเดือนละ จึงเห็นว่าวันนี้มีสาวโรงงานหนุ่มโรงงานทั้งหลายแหละเนี่ยเป็นลูกจ้างรายวันครับ นะเดี๋ยวมึงก็หยุดเดี๋ยวมึงก็แถมมึงจะเที่ยวด้วยกันเที่ยวคนพ่อคนแม่ที่นะก็คือรัฐมนตรีมันไม่รู้ส้นตีนอะไรเลย เออ จนไปนึงกับเจ้านายบอกเฮ้ย ไอมีแผนแล้วที่จะต้องย้ายไปอยู่ฟิลิปปินส์ เพราะว่าประเทศอยู่แม่ง วางแผนการผลิตยากมาก วันหยุดนี่ครับมันประกาศเขาประกาศกันแต่ต้นปีเนี่ย เขาก็จะวางแผนการผลิตวางแผนกำลังคนไว้เรียบร้อยแล้วและอยู่ดีๆมึงประกาศให้เป็นวันหยุดพิเศษประจำอะไรขึ้นมา สงกรานต์ปกติจะหยุดสามวันไม่ประกาศปีนี้หยุดห้าวันโอ้โหคุณรู้ว่าโรงงานนี่มันชิบหายไงตรงนี้นะครับ นี่ไงการที่เอาคนแม่งที่ไม่รู้เรื่องอะไรเนี่ยมาบริหารประเทศมันชิบหายอ่ะมันบริหารประเทศโดยการตามอารมณ์มันเนี่ย มันไม่ได้มองให้รอบด้านในประเทศเนี้ย รายได้หลักนะครับมันมาจากการส่งออก เออ การบริโภคภายในประเทศ ไอการท่องเที่ยวเนี่ยมันเครื่องยนต์ตัวที่สามแต่รัฐบาลเนี่ยให้ความสำคัญกับการท่องเที่ยวเพราะมันง่ายสุดนะครับ ไม่ต้องทำเหี้ยอะไรถึงเวลาก็ปิดหยุดงานคนเที่ยวที่แต่พอคนมันไม่มีเงินอ่ะ มึงแย่งกูไปเที่ยวเห็นกูไม่มีเงิน แรงลูกจ้างรายวันมึงหยุดบ่อยๆกูก็ขาดรายได้นะ คุณเห็นไหมครับว่าหนุ่มสาวโรงงานเนี่ย ชอบโรงงานที่มี โอ ที เยอะๆ ใช่ไหมถ้าเกิดไม่มีโอทีเนี่ยโดยเฉพาะพวกลูกจ้างรายวันเนี่ยตาย ไม่พอแดก นี่ฉะนั้นถามว่าไอ้พวกรัฐมนตรีอุตสาหกรรมมันรู้หรือเปล่าไอ้รัฐมนตรีแรงงานมึงรู้ปัญหานี้ไหมเนี่ย เออ เห็นไหมมันก็บริหารประเทศไปเรื่อยเรื่อยเปื่อยไปนะ